การประเมินภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในกรอบครึ่งปีแรกและครึ่งปีหลังมีมุมมองที่แตกต่างกันบนสมมติฐานความชัดเจนทางการเมืองหากการเลือกตั้งเกิดขึ้นจัดตั้งรัฐบาลได้หนุนโอกาสในการเดินหน้าสานต่อนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆจะช่วยดึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้กลับมาได้แต่หากยังยืดเยื้อออกไปอาจเป็นปัจจัยกดดันให้เงินทุนไหลออกอย่างต่อเนื่องเพื่อมองหาแหล่งเงินทุนอื่นที่มีความเสี่ยงต่ำและให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดหุ้นไทยค่ะ การประเมินกรอบการเคลื่อนไหวภายใต้ปัจจัยทางการเมืองที่กดดันทำให้ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสปรับลดลงทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย จุด ขณะที่เมื่อมีความชัดเจนทางการเมืองมีโอกาสที่ตลาดหุ้นจะทะยานขึ้นทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดก็เป็นได้ค่ะ
ราคาตลาดหุ้นไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเทียบ พี อี นะครับเทียบกับตลาดหุ้นเอเชียอื่นๆเนี่ยนะครับเราเนี่ยไม่ได้ถูกกว่าเขาเยอะนั่นคือนั่นคือประเด็นจริงๆเลยก็คือว่าราคาหุ้นไทยณวันนี้เมื่อเทียบ พี อี นะครับว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยเราได้อะไรกลับคืนมาในแง่ของกำไรเนี่ยนะครับเราไม่ได้ถูกกว่าเขาเยอะนะครับที่ growth ของเราเนี่ยอาจจะมีขาลงอยู่นะครับแล้วก็มีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะครับเพราะงั้นเรามองว่ามีโอกาสที่มันอาจจะถูกปรับลงได้ก็คือ พี อี เราเนี่ยจะไปเทรดที่ลงมาอีกนิดหน่อยนะครับนั่นคือสาเหตุที่เรามองว่าในครึ่งแรกเนี่ยอาจจะ range bound ได้นะครับแล้วก็ครึ่งหลังเราน่าจะเห็นภาพที่ดีขึ้นเอเชีย ex Japan ก็คือเอเชียแปซิฟิกที่ไม่รวมญี่ปุ่น นะครับใกล้เคียงหรืออาจจะ discount เล็กน้อยเท่านั้นเองก่อนหน้านี้เราเคยเทรดพรีเมียมก็คือเราเทรดแพงกับเขาถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ความผันผวนของดัชนีในช่วงเวลานี้ทำให้นักลงทุนระยะสั้นที่เข้าเก็งกำไรต้องเอาวิธีการวิเคราะห์ทางเทคนิคเข้ามาช่วยเพื่อกำหนดจุดเข้าซื้อและจุดตัดขาดทุนผันแปรตามสภาพทางการเมืองที่เกิดขึ้นรายวันขณะที่การปรับตัวลดลงแรงๆกลับเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนระยะยาวเข้าซื้อหุ้นพื้นฐานดีเลือกที่มีราคาปรับลดลงมากแต่ในอนาคตยังสดใสค่ะ
ผมเชื่อว่าระยะยาวเนี่ยนะครับมีโอกาส ที่จะลงทุนนะครับเพราะว่าถ้าตลาดหุ้นลงมาเยอะๆโอกาสอย่างเงี้ยเป็นโอกาสที่จะเข้าไปซื้อแล้วก็เก็บสะสมของดีนะครับ เราเราคิดว่านักลงทุนควรจะเริ่มมองหาหุ้นที่ มีราคาน่าสนใจหมายความว่าลงมาแล้วแล้วลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเมื่อเทียบกันในอดีตเนี่ยลงมาเทรดที่ค่อนข้างต่ำนะครับอาจจะไปดู พี อี band หรืออะไรเนี่ยครับใช้ใช้ใช้เป็นเครื่องมือในการดูพอได้นะครับแล้วก็มี ความเสี่ยงในด้านของการถูกปรับลดในแง่ของกำไรเนี่ยค่อนข้างน้อยมีมีจำกัดและคือมีพูดง่ายๆคือมี downside risk น้อยนะครับมีมีการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอแล้วมีค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะเป็น buffer เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสามารถที่จะหาหุ้นพวกนี้ได้เนี่ยผมว่า หาหุ้นคุณภาพแล้วก็มีโอกาสที่จะโตกลับไปในอนาคตแล้วมองภาพยาวๆเนี่ยผมว่า ตลาดลงเนี่ยเป็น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 ตลาดที่ที่น่าสะสมของนะครับ
การหาจังหวะเข้าซื้อหุ้นปันผล นอกจากเลือกซื้อได้ในช่วงเวลาที่ตลาดปรับตัวลดลงแรง เพื่อรับเงินปันผลมาทดแทนส่วนต่างราคาที่ปรับตัวลดลงแล้ว การหาจังหวะเข้าลงทุนในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนหน้า ก็จะช่วยให้นักลงทุนสามารถรับส่วนต่างราคาที่เกิดขึ้นจากการเก็งกำไร ก่อนจะประกาศงบ หรือการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปีได้ค่ะ ทาง ดี บี เอส Vickers คาดหุ้นจ่ายปันผลสูง ได้แก่ ที เอ็ม ที Tisco เค ที บี Delta บี ที เอส Growth เอ พี ขณะที่ Tisco แนะนำทยอยสะสมหุ้นในช่วงที่อ่อนตัว ได้แก่ ไทคอน ไพลอน Delta เค ที บี สีชา เอ็ม คอท เอ เอส พี เค จี ไอ เอ ไอ และ พี เอ พี ค่ะ ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร